ตังแรกในชะีวิตนี่โอ้เอาทักทายสบายดีพ่อแม่พมี่น้องเบิร์สู่ขู่สู่สคน ำรับตอนเที่ยงวันนี้ขออ่อยกันสิพาเมียเข้าตลาดออกไปซื้ออาหารการกินคือตอนนี้ขออ่อยกัายืนอยู่ล่างตลาดเมี่แต่สีย่างขับไปเบิงมาเขาสื่ซื้อย่างมากินแดดแห้งตอนนี้ก็เวลาสิบสองโมงพาเมียไปซื้อ Tên cho kia nhăn là sư em Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp เรื่องที่เขาค่ายของกินมันเร่ยงลุมฮะ À, cái sao không cái sao không? cái miệng của anh em cogê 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 三颗花生。嗯。嗯

แกงเห็ดเอาตัวไหนมากมากซอยนิดเดียวยางมากมากไก่เออเอาซีบหรือเอาแซวนะเอาซีบหญิงป่าเอาบ่หญิงป่าเสียบเลย อะ้ยเออขอบใจขอบใจคุณลุกขาได้หลยเบิ้งจักอย่างเลยอืมปีปลาไข่สามน้อยกับตกไข่แต่แล้วสนิไปครับ ซื้อน้ำอีกซื้อน้ำบานกาดมันหอดจอจองเท่าไหร่ ิสองจอกเข้ามาข่าวหานอีกอยู่นี้หานสมตำ แข่งพี่อนอ่องเอ้ยขีย่รถออกจากตลาดแปบะบเขาหานหานสมตำเสียหายไม่ค่าเราตำมมาแปง้งกำลังตำ,ตำ ที่บ้านนอกเราบ่เคยกินสมตามลองมากินครั้งแรกในชีวิตเข้าในเมืองมาลองกินแต่บฮู้ว่าเราจะได้กินหรือบอลมีอ่างสองคนกูกินอ ปแดกนี <c> ่ <oughs> <c oughs> น้ำไม่หยางไหมค,ะ <c oughs> ะค่ะปลาแดงคือกัน ทีเราซื้อนี่เอาไปอุ่นก่อนว่ามันเย็น อุ่นปลาตันต์กันตในรนมืองแต่เช้ากันตายาดิบเมยสื่อกองหนึ่งไม่จีบแ้วไม่จ้มแ้วงใหญ่สุดไ้เมียมคนจริงนี่ไมาพี่น้องมา กินสมตามเขาเชียงกัน้นกินเขาเชียงที่ห้างสมตามแต่เฮากับบอเปื้นเนี่ยดกินนะบัดไ้กินกับเขาเพื่อให้ โอ้ยแม่านข้าถกแม้านบตนะจะออกมาดึ้งมันเตบอมันก็ลุกออกมาถูกปวดเขาไปนอนบอลพื้นน้อใส่ขี้ีแมนถูกจนอนิ้ม้าจิมเาแลส่ถูกวครับเบกินอมจิ้มข้าว

เรื่งส้มตำเนี่ก,ก็ยากแต่บางก็เฮ็ดยังบ่ได้กินยันกระเพาะพันสิ์ชี่ให้ทำไยากแต่บออดเอา i <laughs> mm -hmm. oh. จะหน่อจานเลยเพราะมันแซบสมตำที่บ้านเคยกินแต่สมตำมะเป็นี่นี่มีมะพุงนี่สมตำทะเลบอตำพุงแต่ว่าห้าวซังตำมะแปง แบบโย่ของกามิร่สินี่โดดมาคาเล่ตื่นมาคาเล่นี่โดดมาคเล อยู so ่สาวป้ว so <laughs> ันสำวันเดือนหนึ่งแต่แมนนี่ซ ah ีอามือห้ามื่นจนคอยเติมกับบ้านเมื่ออยู่กันมีที่ไปที่มาเงยจำลองชีวิตที่บ้านนอกแต่อยู่ในงานไม่ค่อยมีซื้อ ออกไปป่า,า,าส่วนสาวทิศนี่้าปอนขาการหรือวอร,รุ่งเรือนเหียวผักฮะแต่ตัวนี้เขายังเข้าการทำงนาน เมียพยองกินแต่ว่า,าตั้งใจป้อนดีๆมียกินอยู่าาานี่แบบลักษณะยอกเมียเขากับบพอใจแหละเป็นการกดี่บวชเป็นคนตลกแต่ว,ว่าคนตลกกแบ่คนนู้นอยู่ไปอย,ยู่มาแม้แต่เครียดบอกแบบยังไง มีการตลบแม่แม่มาเล่าในโลกซึ่งเศร้าโลกซึ่งเศร้าอยู่แล้วค่อยมักยู่คนที่แบบว่ามักปากมักเบ้าเอาว่าเขายู่กับคนทีบ่มักปากนี่ค่อยกับบ่มักปานไดกันเลยยู่ปุยคักกันแหละคืออยู่กับบ่เปลือกนี่เหมาะสุดเลยบ่เปลือกนี่คนมักปากมักเบ้ามักยิ้มเนาะแมน ตอนนี้พาวกับยางออกจากหานแล้วเีแต่สิบหากันกลับไปเฮือนอีกอากาศฮอนแหงสงสัยตอนแรงนี่ฝนตก